เวลาที่เราได้ไฟล์ RAR มาสำหรับเครื่อง Mac นะครับ เราจะแตกไฟล์ออกมาได้ยังไง ในคลิปวิดีโอนี้จะสอนวิธีการใช้ไฟล์ RAR บนเครื่อง Mac กันนะครับ ในเครื่อง Mac เนี่ยเราต้องติดตั้งโปรแกรมตัวหนึ่งนะครับ ผ่าน App Store ในช่อง Search นะครับ พิมพ์คำว่า RAR ลงไป โปรแกรมที่เป็นที่นิยมนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 ตัวก็คือ The Unarchiver กับอีกโปรแกรมหนึ่งชื่อ Unzip นะครับ ก็จะมี 2 ตัวนี้จะเลือกใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูเพียงแค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือตัวโปรแกรมแรก ก็คลิกเข้าไปเลยครับ ถ้าหากว่าเคยดาวน์โหลดแล้วก็จะเป็นรูปก้อนเมฆแบบนี้นะครับ แต่ถ้าคุณยังไม่เคยดาวน์โหลดตรงนี้ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดคลิกตรงนี้ได้เลย ตัวโปรแกรมจะมีขนาดเล็กนะครับ คลิกดาวน์โหลดแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว ในครั้งแรกที่มีการเปิดใช้แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ก็จะมีการให้เรามาเซตค่าต่างๆ หลักๆก็คือให้มาเซตค่าว่านามสกุลไฟล์อะไรที่จะเปิดใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับ เราก็มองหาตัว RAR เลยนะครับ ก็ติ๊กเครื่องหมายถูกลงไป ตรงนี้ก็จะมีข้อความแจ้งขึ้นมานะครับว่าถ้าเราเนี่ยอยากจะให้ตัวโปรแกรมเนี่ยสามารถทำงานกับไฟล์นามสกุล RAR ได้ ให้เราไปคลิกที่ Get Info ของไฟล์นั้นๆนะครับ แล้วก็เลือกตัวโปรแกรม The Unarchive ในหัวข้อ Open with ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปทำขั้นตอนนี้กันนะครับ ตอนนี้ให้กดโอเคไปก่อน ส่วนหัวข้ออื่นๆ ถ้าเพื่อนๆอยากจะปรับเปลี่ยนอะไรนะครับ ก็ลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมดูนะครับ ตอนนี้เราจะข้ามไปก่อนนะครับ ทีนี้กลับมาที่ไฟล์ RAR ซึ่งเราได้มา คลิกขวานะครับ จากนั้นในหัวข้อ Open with เราจะเห็นหัวข้อ Unarchive อยู่ตรงนี้ ให้คลิกได้เลย ตรงนี้ถ้าเราอยากจะเลือกโฟลเดอร์สำหรับ extract ข้อมูลนะครับ เราก็สามารถเลือกได้ แต่ถ้าเราไม่เลือกก็เอาตรงนี้ละครับ ก็กด extract ได้เลย แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ แต่ถ้าอยากจะให้วิธีการ extract ไฟล์ตัวนี้นะครับ ใช้งานได้ง่ายกว่านี้ เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีกันครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะลบไฟล์ที่ extract ออกมาแล้วออกไปก่อนนะครับ สมมุติว่าเราได้ไฟล์ RAR มานะครับ แล้วเราอยากจะดับเบิลคลิกเพื่อให้โปรแกรมเนี่ย extract ไฟล์ออกมา ซึ่งใน MacOS เนี่ยเราสามารถที่จะดับเบิลคลิกไฟล์ที่เป็นนามสกุล zip ได้นะครับ แล้วไฟล์ zip ก็จะถูก extract ได้โดยอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้เราจะมาทำไฟล์ RAR ให้เป็นแบบนั้นกัน และตอนนี้ในเครื่องของผมเนี่ย ถ้าดับเบิลคลิกแบบเดียวกับ zip ไฟล์เนี่ย ไฟล์ RAR จะไปเปิดโปรแกรม VLC ซึ่งไม่ตรงกับการ extract ไฟล์นะครับ เดี๋ยวเราปิดตรงนี้ไปก่อน แล้วเรามาแก้ไขกัน วิธีการนะครับให้คลิกขวาที่ไฟล์ จากนั้นเลือกไปที่ get info ตามที่ตัวโปรแกรมบอกไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ตรงนี้ให้มองหาหัวข้อหนึ่งที่เขียนเอาไว้ว่า open with แล้วเลือกเป็น The Unarchiver ตรงนี้นะครับ ขั้นตอนนี้ทำแค่ครั้งเดียวนะครับ จากนั้นกด Change All กด Continue ครับ ตอนนี้ถ้าเราดับเบิลคลิกไฟล์นามสกุล RAR นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์อะไรก็ตามในเครื่องเราเนี่ย ก็จะทำการ extract ไฟล์ออกมาให้เราอัตโนมัตินะครับ ซึ่งวิธีนี้ก็จะง่ายสำหรับคุณผู้ชมที่จะเอาไปใช้งานนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ไปอย่าลืมกดไลค์ให้คลิปเราสักครั้งหนึ่งนะครับ และถ้าจะให้ดีก็กด Subscribe ไว้เพื่อติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ